อ่าทุกคน ไม่ได้เจอกันนานมากนานมากๆน่าน่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์ได้เลย
ใช่ ใช่ เพราะเขาไปบวชนะครับทุกคน เขา <laughs> เขาไปบิณฑบาตอยู่
คุณอยากตายไหม
เขาชวนเจ้า เขาชวนเจ้าอาวาสฉันข้าวเย็นทุกคน ทุกคนต้อง ต้องแบก <laughs>
อ้าวปกติเขาต้องเขาก็ต้องฉันข้าวเย็นไหมเหรอ
ก็ใช่ไง ก็คุณชวนเจ้าอาวาสฉันข้าวเย็นไง คุณถึงโดนอาบัติไง คุณก็เลยออกมา
อันนี้คืออาบัติ
อัดคลิป <chuckles> โอ้ โอ๊ย เดี๋ยวผมก็ตายแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่สนอ่ะเราเราอยู่ใน part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วลืมแล้ววันนี้คือวันนี้เราจะทำอะไรนะวันนี้เราจะไปที่อื่นกันที่มันไม่ใช่ที่นี่แล้ว
ใช่แล้วแล้วอีกอย่างเลย
เพราะว่า
ก็คือเราได้เพิ่ม mod กลับมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ก็คือมอสปอร์
ใช่แล้ว
เพื่อเพิ่มความยากเพราะเพราะมันง่ายเกินไป
ใช่
เอ้ย
เป็นอะไร
เอ้ยฮุกผมเป็นอะไรไม่รู้
ไหน
มาดูดิฮุกผมเป็นอะไรไม่รู้
<laughs> อะไรอ่ะ คุณทำอะไรเนี่ย คุณไม่มีอะไรเล่นเลย หรืออะไรอ่ะ
ช่วยด้วยทำไงช่วยผมดีผมผมห่อไม่ได้
<chuckles> ช่วยคุณยังไงอ่ะ <chuckles>
กดฮุกดิ
คุณจะช่วยคุณยังไงอ่ะ
กดจะอันเออหายละ
<chuckles>
เฮ้ยปวดปวดหัวจริง
อะไรวะ หา ผมลืมละ ผมเอ้ย กระสุนไง กระสุนคุณคราฟยังอ่ะ
ก็คาบไปแล้ว
ไอ้กระสุนปืนที่เราเผื่อเจอไอ้ตัวใหญ่อะไรเงี้ย
กระสุนอะไร
คุณจะสร้างกระสุนอะไรอ่ะ ไอ้ลูกซองหรืออะไรอ่ะ
ลูกซองมันแรงกว่า
เออ คุณก็ทำดิ เนี่ยเราได้ออกไป ไอ้ยาพวกนี้เราจะเอาไปปะ
ฮะ
ไอ้พวกยาอะไรพวกเนี้ย
เอาไปทำไม
ยาขวดอะไรเงี้ย
ก็คุณก็ทำบัฟเอาก็ได้ดิจากยา
หรอ
จากอาหารของคุณน่ะไม่ทำล่ะ
เออ ผมลืม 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 ทำไมอ่ะ ลืมนิดลืมหน่อยไม่เป็นไร ลืมไม่ได้ไง
ไม่
โอ้ รู้สึกถุงน้ำผมจะหายไปถุงนึงนะ
ทำได้แค่อันเดียว
ทำอะไรแค่อันเดียวอ่ะ
กระบอกเดียว
อ้าว ชิบหายละ ทำไมอ่ะ
ก็เหล็กไม่มีแล้ว
มี
สามสิบห้าอัน
มันมันใช้อีกเท่าไหร่
ขาด ก็มันใช้เหล็กสามสิบหกอันต่อหนึ่งกระบอก
สามหกเลยเหรอ
ใช่
โอ้ย ไม่เป็นไร งั้นคุณก็แบกไป
แบกอะไร
คุณครับ คุณก็เป็นคนแบกไง ถ้าเจอตัวใหญ่อ่ะ คุณ งั้นคุณครับนี่ผมได้ป่ะ กระสุนนี้มันต้องใช้อะไรวะ
ทำอะไร
ไอ้กระสุน กระสุนปืนเนี่ย ไอ้ปืนโพโพขาวเนี่ย
เอาไปดูดิเอ้าไปกดดูเผื่อมันเผื่อผม drop ไปละค้าไม่ยากหรอก
อันนี้คือกระสุนใช่ป่ะ
เออกระสุนของมันเองแหละ
ชื่ออะไรวะ
ไม้ เฮ้ย เน็ตกลับมาแล้ว โอเค
อ๋อนี่ไง อ๋อมันต้องใช้นี่ ต้องใช้ปลอกกระสุน ปลอกกระสุนเหรอ
ใช่
ปลอกกระสุน อันนี้ปะวะ
ปลอกกระสุนตามมันจะมีบอกอยู่
ใช่ผมว่าใช่อันนี้แหละ
โอเคค้ามาละ
ต้องใช้เศษเหล็กโอเค
ครับกระสุนลูก
สรุปคุณคุณจะใช้นี่ใช่ปะ คุณจะใช้ลูกซองโอเคงั้นคุณเอาเศษเหล็กมาให้ผม
ลูกซอง
สักหน่อยดิ
อ่ะเหลือหนึ่ง
โอ้โหเหลือให้เยอะซะด้วย เฮ้อ เยอะใจหายอ่ะ
ถึงเวลาแล้ว น่าจะน่าจะได้หลายสแต็กอยู่แฮะ โอเค ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสแต็ก
ได้มาสี่สิบ
แล้วปืนอยู่ไหนอะ
จะไปรู้คุณเดี๋ยว
เอาปืนอยู่กับตัวคุณอะ
หาปืนปืนอะไรอ่ะ
ลูกซองลูกซอง
ไหนไม่มี อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคนี่โยนไปละ
<laughs>
เอ้าเข้ามาเฉยอ่ะโยนไป เอ้า
โอ้ยเนาะ
คุณไม่เก็บอ่ะ <chuckles>
one shot เอาดิ โอ้โหใส่กระสุนโคตรช้าเลยเอาไปไปไปไอ้นี่แป๊บนึง ไปใส่นี่ก่อน
ขาดดินปืนเกษตรทองโอเคดินปืน ดินปืนคุณเอาดินปืนมาดิขอดินปืนหน่อยดิ
เท่าไหร่อะ
ดินปืนเอ้าคุณเอาไปหมดเลยเหรอดินปืนอะ
หมดแล้วไม่เหลือแล้ว
เฮ้ยผมยังไม่ได้กระสุนเลย
หยอกหยอกหยอกผมมีอยู่ตั้งยี่สิบหกยี่สิบเก้าอันเนี่ย แบ่งไว้ครึ่งหนึ่ง
วันนี้ได้ขึ้นไปดูข้างบนหรือยังอะว่ามีอะไรขายปะ
เออไปหนึ่ง
เผื่อมีเหล็ก
ปึ๊บ ดูก่อน หมดปืนแม่งเหมือนอาบน้ำมนต์เลยวะ
<chuckles> ปืนอาบน้ำมนต์
<laughs>
<chuckles> อะไรปืนอาบน้ำมนต์
ก็ไปยิงไอ้พวกนี้ไง ไม่มีอะไรเลยอะ เฮ้ยแต่มีอาหารอะ
ไม่อะอาหารเราคราฟได้อยู่
ไม่อร่อย
ไม่เท่าไหร่หรอก
บอกแล้วให้ลง mod easy ไม่เชื่อ
เฮ้ย easy จะลงไปแล้วทำอะไรได้อะเราออกไปข้างนอกมัน
แล้วก็เอาพกมันไปด้วยไง
บ้าเลย
มันพกได้ พกก็ไปวางไง มันยากเออ
เราอะ
เนี่ยเตรียมของเสร็จแล้วเนี่ย พร้อมไปเลย พร้อมตายไปเลย
แอปเปิลแอปเปิลทองคุณไปหาแอปเปิลทองที่บ้านคุณดิ
ไม่มี
อ้าวทำไมอะคุณกินหมดแล้วเหรอ
กินอะไรแล้วผมมีอยู่สองอัน จะคาปะล่ะ
ไม่อะ
ผมมีสองอันนะแบ่งปะล่ะครึ่งหนึ่ง
ผมมีอยู่สามอันไม่เท่าไหร่
ขโมย
ผมแค่นี้เฉย
เอ้ยเก็บของเขากับ
เสร็จแล้ว คุณคราฟไอ้นี่ดิเอ้ยเดี๋ยวผมคราฟเองดีกว่า
ครับแหละ
ชาม ไม่ตัดเห็ดไม่ได้ตักซุปเห็ดข้างในเลยเห็นปะซุปเห็ดมีตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่บอกอ่ะ
ไปตอนเช้าก็ได้ ไม่ซีไม่ซี
นี่นี่ นี่ตอนไหนเนี่ยตอนมืดเหรอ
นี่คุณทำอะไรเนี่ยโอ้โหทุกคนผมจะเล่าอะไรให้ฟัง <laughs> คือเขาแต่งบ้านเขาทุกคนแล้วบ้านเขารกเขา <laughs> อยู่ที่ชั้นผมอะ คนดูดิ <laughs> แล้วเขาก็จะทำบ้านผมรกนะทุกคนเราดูดิ บ้านผมรกทุกคนดูดิดูเขาทำดิทุกคน โคตรแย่เลย อุ้ยสิบหกเลยอะ เยอะมาก ซุปเห็ดเยอะมาก
ขายบล็อกเหล็ก สิบบล็อก
โอ้
ต่อหนึ่งมรกต
<laughs> เป็นไปได้เหรอวะเฮ้ยคุณโอ้โหเกือบตกตายหมอนี่
<laughs> ดูเลย <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไม่มีอะไรเลย
โอ้
ผมว่า
เวสโตน
ปืนเหรอ
เออเวสโตน
เฮ้ยแผ่นเสียงแผ่นเสียงน่าสนใจ
เฮ้ยเวสโตน เรามีเรามีเรามี waystone อยู่แล้วใช่ไหม
มีมีมี
แล้วก็เอาติดเอาเอาติดตัวสักอันหนึ่งอะ
เดี๋ยวเอาไปด้วย ได้ได้ได้เฮ้ยอันนี้อันนี้น่าสนใจอยู่
อะไรอะ
ข้าวข้าวข้าว
ข้าวอะไรอ้า
มันกินได้หลายใช่มันมันกินได้หลายชามไงก็เอาชามตักได้เยอะมาก
เอามาดิ
เราจะไม่ต้องเสียเนี่ย
ไหนอะ
เห็นปะข้าวอะ
กินเลย
มันกินไม่ได้ ไม่ใช่เหรอมันต้องวางไม่ใช่เหรอ
กินได้
อ้าวทำไมกินได้วะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ก็ตักมาให้แล้วนี่
เอ้าทำไมมึงมึงขายอันของที่ตักมาเขาแล้วเหรอ
<laughs>
งั้นก็ไม่ซื้อแล้ว โอเคไป let's go เราจะออกเดินทางครับทุกคน
โอเค
อื
ไปเลยวู้
ม เหงา เป็นไงไม่ตายด้วยโคตรเท่
เฮ้ยไปไหนคุณ
ไป เราจะไป
คุณนำเลย
มาทางออกแป๊บ
คุณน่ะไม่เห็นผม ผมมาเห็นคุณ
เออ
ตีตายเวลาคุณได้หนีผมจะได้ยิงผมจะยิงได้
แหมนมันแหมนมันแหมน
โอ้ย ทางไหนอะ
หรือว่าเราจะไอ้นี่ก่อนดีป่าวะ เข้าลองเข้าโรงงานก่อนป่ะเผื่อมีของดีๆให้
อ่าแน่ใจ
ไม่รู้ว่ะ
อย่าเลย
โอเคงั้นเราไปเดินทางกันก่อน
ตายเปล่าอ่ะบอกเลย
เสียงรถอาจจะดังไม่เสียงรถโคตรดังอ่ะมันดังกว่าเสียงผมอีกอ่ะ
คุณก็ลดเสียงเกมดิ ข้างหลังมีตัวเกิดด้วย ดีและไม่ดีนะคุณไม่โดน
ไม่ ไปได้
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
หืม
ตรงนี้หรือไม่ใช่
มันทางไหนวะเดี๋ยวนะ เรา เราไปตามเอ้ยทางมันทางนู้นทางนู้นทางนู้นน่าจะเป็นทางนู้น ป่ะก็คือไปตามทางอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ดิไอ้ไม่น่าน่าจะไม่มีอะไรหรอกไปดูหรือหรือจะไปดูเฮ้ยมันมีเสาอะไรข้างบนด้วยวะให้ไปดูไหม
มันจะมีของเปล่าวะ เออว่ะมันมีอุ้ยมันมีนี่ด้วยว่ะเฮ้ยข้างนั้นน่ะอาจจะเป็นเพชรหรือไม่ก็ทองนะ
เออไปดูป่ะ
หรือไม่ก็เหล็กเออว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงผมหา หาที่จอดแป๊บ จอดรถตรงนี้ก่อนก็ได้มั้ง โอเคไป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  คุณได้เอาอันนี้มาปะ
อะไร
ไอ้ เอ่อ ที่ขุดอะพวกเหล็กอะไรพวกเนี้ยขุดเหล็กอะไรเงี้ยเอามาปะ
เอามาดิเอามา
โอเคเอ้ยมันมีอันนี้สปอร์หรืออะไรวะ
ไหน ไม่ไม่ไม่ปะการัง
อ๋อปะการังตายเฮ้ยมรกตโอ้โห
เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้โหโอ้โหเชี่ย
อะไรวะโอ้
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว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 คุยคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน
ฮะ
เดี๋ยวตามมาตามมาตามมาผมรู้แล้วทำไม
โอ้โหรวยครับเป็นมหาเศรษฐี
อย่าว่าผมนะพวกผมมันโลภ <laughs> พวกผมมันโลภเยอะ
โอ้เป็นมหาเศรษฐีภายในข้ามคืน
ทีนี้ก็ซื้อของทุกอย่างแล้วที่เราต้องการ
เฮ้ย โอ้งดปลูกข้าวอีกระยะยาวมากเลยเนี่ยเอาจริง
อืม
โอ้โห
อืมขุดแม่งเลยเอ้ยมีเกาะเอ้ยโอ้โห
อ้าว กล่องได้เลยเพชรเหรอ อ๋อง่ามอันนี้มีขายนะ
เฮ้ย ผมนี่ผมงงว่านี่คืออะไรอ่ะ
ผมแค่ไม่ได้ซื้อ
เนี่ยไข่สปาว
คุณทุบอะไรอ๋อไข่ ไข่สปาวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมว่าผมว่ามันเป็นตัวอะไรสักอย่างที่มันแปลกๆอ่ะว่าผมเดี๋ยว ขอจะลอง
เออ ขุดหมดแล้วใช่ป่ะไม่เหลือแล้วมั้ง
ไม่เหลือแล้ว
โอเคโอ้โหของผมอยู่อยู่ผมยี่สิบสามอันเลยอ่ะ
ดูก่อนนะเดี๋ยวผมลองมันคือตัวอะไรเอ้านก
นก โอ้โหโคตรใจร้ายอ่ะ ไข่นกนี่หว่า โอ้คุณแม่งใจร้ายเกิน
ขุดหมดแล้วอ่ะผมผมมีสิบคูณได้เท่าไหร่
ผมได้ยี่สิบ ยี่ยี่สิบกว่าเลยอ่ะ
โอ้โหหลายสแต็กอยู่อะเอาจริง
ใช่เรานอนก่อนไหม
โอเคนอนก่อนก็ดี
ผมเบื่อเสียงฝนละ
เอ่อเดี๋ยว เอาไว้ไหนวะ อ๋อเนี่ยจะแล้ว นอนนอนนอน เออรู้สึก ดี หลับสบายโอ้
โอเค
ไม่นี่สักทีสิ่งฝนเออ
อ่ะ
ตรงไหนวะอ๋อ ตรงฝั่งนู้นโอเค
แล้วแล้ววู้ฮู้
โหในน้ำใส่กิ้ง รถคุณอยู่ไหนนะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ผมกำลังขึ้นไปที่รถ ไอ้ตัวบินผมหายไปไหนไม่รู้ว่ะ
ตัวบินอะไร
นั่นแหละไอ้อันที่มันบินอะ
ก็อยู่ ก็อยู่ในห้องคุณนั่นแหละอยู่ในกล่องอ่ะ คุณบอกคุณไม่อยากใช้อ่ะ
ก็ตายบ่อยอ่ะใช้มันอ่ะ
ผม
เอ้ยไอ้นั้นมันอะไรอ่ะ คุณเห็นปะ
นะ
นี่นี่นี่ นู่นนู่นเรือปะมันเป็นเรือปะ
เฮ้ยเรือขนอุ้ยเรือขนส่ง
ไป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 เดี๋ยว
คุณจะยังไง
ไปเออผมจะไปแต่ผมต้องว่ายน้ำข้ามไปหรือเปล่าวะ
อืม
ไปบอกเราไปดูทุกคน ลองไปดูลองดูคุณลองไปดูไป
โอเค อืม
เฮ้ย thank you
หืม ตรงขึ้นขึ้นยังไงดีเนี่ย โอ้เดี๋ยวนะเฮ้ยโอ้โหเรือทหาร
อะไร เรือโอ้โหโคตรใหญ่
โอ้ยใหญ่เกิน
โอ้โห ต้องมีของดีๆให้แล้วอย่างเงี้ย
อุ้ยเยอะจนกระตุกกระตุกเลยอะอุ้ยกระตุก
ถูกเพราะสาหร่ายเปล่า
ใช่กระตุกสาลาย
<chuckles> ขึ้นไงอะทีเนี้ยมันไม่มีที่ขึ้นเลย ผมต้องขุดขึ้นไปเหรอ
ผมมีของอยู่ คุณอยู่ไหนอะ
เนี่ยผมอยู่ข้างๆเรือมานี่แหละ
นี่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 ผมต่อบล็อกขึ้นไปเลยง่ายดิ
ผมหาที่ขึ้นอยู่ ไหนๆคุณอยู่ไหนวะ เนี่ยผมกำลังพายไป
กระตุกว่ะ
คุณเปิดช้างเท่าไหร่
มันกระตุกสาลายมันเยอะ
คุณสาหร่าย
โอเคโอ้โห
น่าสนใจไหม
โอ้โหกระตุก frame rate ผมเหลือสามสิบสาม
จึ๊บ เอ้า
โอ้โหโล่งโจ้งไม่มีอะไรเลย
ใช่เหรอ
อุ้ยดาดฟ้า
มันใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
จะมีดาดฟ้า
โอ้โหใจร้ายกูเกินไปเปล่า
เฮ้ย โอ้โหไม่ใจร้าย
อะไรอ่ะ
ทอง
โอ้โหไอ้เชี่ยโคตรเยอะ เฮ้ยออกมาแป๊บเดียวนี่เรารวยขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหมีมีข้างบนอีก อุ้ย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 
อะไรอะไร <laughs> เฮ้ยผมอยากเห็นอ่ะ
อ้าย
ผมอยากเห็นอ่ะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
คุณดูนี่ดิ
ไหนคุณอยู่ไหนอ่ะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะมันไม่ใช่เรือเนี่ย
มันคือแผนที่แล้วนี่แผนที่ที่ที่ไอ้นี่ไง
ฐานบัญชาการของมันเหรอ หรือว่าเป็นแผนที่แมปวะไม่น่าใช่แผนที่แมป
เราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเราเราอยู่นี่
เออเราอยู่นี่
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวนะ
อ๋อ เฮ้ยตรงนี้เรายังไม่เคยเห็นนะ
ใช่เรายังไม่เคยมา
ไอ้จุดสีฟ้าตรงนี้กลมๆเนี่ย
เดี๋ยวนะเราต้องหาหันทางทิศนี้นี่คือข้างหน้าเรือแปลว่ามาอยู่ทางซ้ายของเรือดิ
อืมอ๋ออ๋อก็คือว่าตรงเนี้ยคือเรายังไม่ยังเรายังไม่ค้นพบถูกปะ
ใช่ใช่
แผนที่เนี้ย
นอนดีกว่านอนดีกว่าเดี๋ยวครับ
หรือเปล่าวะ
ยังต
อันนี้ไม่ใช่ safe zone เราอ๋อไม่อันนี้ไม่ใช่ safe zone เราเหรอ
ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมโห
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
เดี๋ยวก่อนต้อง
ผมยังหาบ้านเราไม่เจอเลย
ต้องดูแผนที่ของผมใช่ใช่ใช่ เพราะว่าผมบินไปบินบินไปมั่วซั่วเลยสุดมันไม่มี ไอ้ตรงนี้ไม่เคยเห็น
แสดงว่า แผนที่นี้เรายังไม่เคยยังไม่เคยพบ
ใช่ มันใหญ่มากเลยนะใหญ่แบบใหญ่ใหญ่มากเลย
ใช่ใหญ่มากใหญ่มาก
เรือแม่งใหญ่แล้วไอ้นี่นี่แม่งใหญ่กว่าอีกอะ นอนดีกว่าไหมเดี๋ยวเพิ่มค่าติก่อน นี่อะไรเนี่ยประตูเต็ม
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ห้องนอนห้องนอนนายพลหรือหรืออะไรอ่ะ
<laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยบังบังเกอร์นายกไงวะ
<laughs>
ผมหลู่ไปแล้วนะมึงหลู่ไปแล้วมึงหลู่ไปแล้ว
ห้องนอนนายพลหรือหรืออะไรอ่ะเอาเนี่ยพลเอกเหรอ
ห้องมึงรวยเนาะมีแต่รูปอะ นี่ก็โอเบียร์ <laughs> ไอ้คนมันกินเบียร์ห้องน้ำอะไรเนี่ย
เอาห้องน้ำมีห้องน้ำด้วยเหรอไอ้ห้องนายพลมึงจะหรูไปแล้วไอ้สัตว์
ขี้ขุดทิ้งแม่งเลย
ผมขุดก่อน เฮ้ยนี่ปะนี่มีเตียงปะ ไม่มี เฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะ
ฮะ
คุณจะระเบิดเหรอ
ไม่ทันแล้วล่ะจะเต็งแล้วจะจะจะเต็งแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้นี่แหละขุมทรัพย์
อะไร ว้ายว้าย
ผมเจอโกดังเก็บเหล็กแหมเกือบชวดโอ้โหเมื่อกี้กะว่าจะพากลับแล้วพาไปที่อื่นแล้วอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ถ้าผมไม่ลืมเตียงนะ
โอ้ย
<laughs> จบเลย โอ้มีป่ะมีป่ะ
นี่อะไรเนี่ย โอ้โห
ผมไปดูฝั่งนู้นก่อนนะมันมีอยู่อีกสองบล็อกใหญ่ๆมันอยู่ตรงน้ำอ่ะ
โอเคไปดู ใต้น้ำเหรอ
ใช่มันเป็นใบพัดเรือไง
น่าไอ้ชานขุดใต้น้ำมาด้วยนะ
เฮ้ยผมจะตายละ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยใหญ่อะอุ้ยเกือบ
เจ็บจัง
ข้าวเลย อืมซุปผมต้องกินซุปแล้วว่ะไม่ได้ละ
ดูก่อนนะว่าผมได้เยอะมาขนาดไหน
ผมได้เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บ
เอ่อในกระเป๋าเขียวผมมีสี่สิบสองก้อน
ผมมีสี่สิบแปดอ่ะ
มีแล้วในกระเป๋าหนึ่งมีเท่าไหร่วะมีมีเก้าก้อนมีทองสองสแต็ก ที่จริงเรามีจำนวนขนาด
ทองผมทองผมมี stack เดียวกับอีกสอง เรากดยี่สิบสาม
ไปออกดีกว่า
ป่ะ ไม่ใช่ว่าจะมืดอีกแล้วมันจะมืดแล้วเนี่ยนอนดีกว่าไหม
เออวะ
แล้วผมไม่ได้ขุดเตียงมาด้วยหรือเปล่าวะ
โอ้ย
หายแล้ว เฮ้ยอันนี้มันโอ้มันไม่ใช่ขนแกะนี่หว่า
งั้นใช้วิธีผมไหมง่าย
อะไร ไม่เอาอะ
ๆทำไมอะ ผมอุตส่าห์ระเบิดทิ้งไปเลยนะ
ไม่เอา ไม่เอา
แบบ ทุกอย่างเละเทะหมดเลยอะในการระเบิดครั้งเดียวอะ
ตรงนี้ก็ เหล็กมันหมดแล้วเหรอวะหมดจริงอะ
น่าจะ
อยู่กับคุณกี่ stack นะเหล็กอะ
ก็เดี๋ยวก่อน อ่าก็ถ้าตีจริงๆก็สแต็กหนึ่งอะ ใช่ก็กระเซ็ตหนึ่งมาห้าสิบเอ็ดก้อน
อืม
ข้างหลังนี้เผื่อมีอีกแบบวะ น่าจะไม่มีแล้วเนาะ
น่าไม่มีแล้วผมแค่หาเตียง
ห้องนี้ห้องนี้น่าน่าจะมี
ไม่มีอะ
โอเคผมรู้แล้วผมรู้แล้วอยู่ไหน
อยู่ไหน
ตามมา ขึ้นบน ขึ้นบน นี่ไงเจอละ เนี่ยเตียง
คุณขุดทองคุณขุดทองหมดแล้วใช่ปะ
หมดเกลี้ยง
โอเคเดี๋ยวผม
แต่ไม่รู้ว่าน่าจะมีอีกหรือเปล่าไม่รู้
อืม
โอ้ยสองเตียงพอดีนอน
เดี๋ยวทุบเตียงไปด้วย
เออ
โอเค เฮ้ย
เตียงทิ้ง
เราจะไปไหนอ่ะไปเมืองนู้นเหรอ
ใช่เราจะไปเปิดเมืองใหม่กัน
โอเคเปิดเมืองใหม่ แสดงว่าผมก็ต้องเฮ้ยจะไปเปิดเมืองใหม่รถผม ไปไม่ได้ดิผมต้องแยกชิ้นส่วนรถเลยทั้งนั้นนะ
อ่าฮะ
โอเคเดี๋ยว คุณจะทำอะไรอีกอะ
คุณคงไม่อยากรู้หรอก
ไม่บอกก็รู้
ใน
ตู
เป็นผมจะออกออกจากระยะนะเพราะมันระเบิดมันแรงมากเลยนะ
แป๊บนึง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 ผม
เอาผมเกือบตายเลยอะ
ทิ้งของก่อนทิ้งก่อนผมทิ้งของก่อน
อืม
เดี๋ยวไปดูนะ มันออกทางไหนวะนี่นี่
ทางนี้ไง
ไหนอะ
นี่เนี่ยเนี่ย
ไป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 
อือฮึ ฮ่าอิสรภาพ วู้ รถคุณอยู่ตรงไหนนะตรงตรงไอ้นี่ป่ะ
แล้วผมอยู่ตรง ไอ้ อะไรวะ ชายหาดอะชายหาด
ชายหาดเดี๋ยวชายหาดอยู่
อืม เนี่ยคุณเห็นคุณละ มันจะมีป้ายเขียวๆตรงเนี้ย เฮ้ยเสียงเฮ้ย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 คุณ